สวัสดีครับสวัสดียังลูก
ได้ค่ะ
ครับผม ก็ตามสัญญาครับผม หลังจากที่คลิปนะครับส่วนตัวผมตั้งแต่ประมาณเดือนนึงเนาะเดือนยังลูกเดือนหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะครับทุกคนเลย ใน Facebook ของสำลีหรือว่าทั้งประเทศนะครับที่มาช่วยเหลือน้องข้าวสวย นะครับแล้วก็ให้กำลังใจ ทั้ง ชมทั้งติทั้งว่าทั้งอะไรสำลีขอบคุณมากนะครับน้อมรับไว้ทุกคำคำพูดคำเม้นทุกอันเลยนะฮะแล้วก็ ข่าวดี อะไรเอ่ยพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้น้องข้าวสวยไปโรงพยาบาลพระรามเก้าถูกไหม
เธอ
โรงพยาบาลพระรามเก้านะครับพรุ่งนี้แปดโมงเช้าเดี๋ยวเราตื่นกันนะ แล้วก็พาไปตรวจเลย ดีไหมลูกเดี๋ยวเจอคุณหมอนะหนูก็บอกเลยว่าอาการหนูเป็นยังไงเป็นยังไงนะครับ
ดี
รู้ยังลูก นะเจ็บตรงไหนอะไรบอกหมอให้หมดเลย
แล้ว
นะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนที่อยู่ละแวกแถวพระรามเก้านะโรงพยาบาลพระรามเก้าเชิญนะครับ อาจจะไปให้น้องอาจจะให้น้องข้าวสวยให้กำลังใจสำลีนะครับไปเจอตัวตัวเป็นๆได้เลยพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็อ่าอีกอย่างหนึ่งนะฮะ เวลาอ่าแฟนแฟนสำลีแฟนหนูนะครับแฟนสำลีเนี่ย แฟนสำลีเวลาถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ย มีคอมเมนต์มาแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ว่าเอ้ยแฟนสำลีทำไมตามสำลีไปทุกที่อะไรนะครับ ตรงนี้นะครับพี่ๆไม่ต้องห่วงนะครับแฟนสำลีทำงานนะครับ คุมซาวเพลงนะครับแต่งตัวให้ลูกๆแต่งหน้าให้เด็กนะฮะ แล้วและอีกเยอะแยะมากมายคือเพียงแต่ว่าเวลาสำลีอ่าไปโชว์นะฮะถ่ายคลิปถ่ายอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยเห็นแฟน พอพอแฟนคือหนูเข้าใจอ่าสำลีเข้าใจตรงที่ว่าผู้หญิงนะครับเขาก็มีการน้อยใจนะครับเฮ้ยไม่ทำงานไม่ทำอะไรจริงๆเขาทำนะครับเขาเป็นส่วนหนึ่งของ มายากลของสำลีด้วยนะส่วนสำลีก็มีหน้าที่โชว์ นะฮะบางครั้งมีเอกสารอะไรเงี้ยแฟนก็จะอ่านคุมซาวคุมเพลงนะครับฉะนั้นอย่าไปว่าแฟนหนูเลยแฟนสำลีเลยนะครับสงสารเขานะฮะก็ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อะไรเอ่ย <laughs> พูดไหมพูดไหมอ่ะขอบคุณหนูลองขอบคุณนะขอบคุณจ้ะสวัสดีจ้าอ่ะ อ่ะขอบคุณที่ให้กำลังใจหนูมีเงินอ่า โอนมาช่วยมั่ง
ทำค่ะ
ขอบคุณค่ะพูดอะไรอยากพูดอะไรอยากพูดในใจอะไรอยากพูดอะไรในใจอ่ะ ที่พี่พี่เขาเนี่ยพี่เขาดูอยู่นะอ่ะขอบคุณขอบคุณอะไรดี เงินที่หนูได้มา พรุ่งนี้ไปละไปไหน
ไปไปรักษา
ไปรักษา
ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องครับที่หนูอ่าสำลีเนี่ยไม่ไปโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับ บางบางคนบอกเฮ้ยสามสิบบาทก็ไปได้หนูเข้าใจครับ หนูไปมาแล้วนะฮะหนูไปมาแล้วคราวนี้มันต้องต่อคิวอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องพลุงพลาเราก็เราแต่พูดตรงนั้นเพราะมันผ่านไปแล้ว ส่วนนั้นเราผ่านไปแล้วเรา ตอนนี้หนูก็มีงานเข้ามานะครับสังเกตว่าสำลีทำ รีวิวสินค้าทุกวันเลยจะเห็นสำลีจะโพสทุกวันเลยนะครับถึงมันจะไม่ได้เยอะนะครับ สำลีก็พยายามทำให้พี่ๆทุกคนเห็นว่าสำลีตั้งใจ สำลีมีงานสำลีได้มอบหมายหน้าที่สำลีรับผิดชอบทุกอย่างไม่ใช่เป็นคนขี้เกียจอย่างที่คิดนะตอนนี้ทำเต็มที่เพื่อลูกสาว คืออยากจะไปโรงพยาบาลพระรามเก้าตรงที่ว่าเขาเชี่ยวชาญเรื่องกระดูกโดยตรงนะครับ เป็นหมอเกี่ยวกับกระดูกเลยและเราก็ต้องไม่ต้องต่อคิวอะไรเยอะพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ไปถึงก็พบหมอได้เลยนะครับก็พรุ่งนี้ตั้งใจไว้คือลูกลูกลูกสำลีอ่ะสำลีรักอยู่แล้วถึงมันจะ เงินมากน้อยยังไงสำลีทำเต็มที่ไม่ต้องห่วงนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่ให้กำลังใจให้ติให้อะไรหลายอย่างนะครับสำลีครั้งนี้ สำลีครั้งนี้นะครับครั้งนี้สำลีก็ จะทำเต็มที่นะครับทำหน้าที่ พ่อทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัว ไม่ขาดตกบกพร่อง สำลีมีงาน หลังจากที่หมดมายากลแล้วหรืออะไรนะครับ คอยติดตามชีวิตของสำลีตลอดได้เลยนะฮะ นะครับ ชีวิตสำลีได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับหลังจากพาน้องข้าวสวยไปตรวจนะฮะพาน้องข้าวสวยตรวจพรุ่งนี้แล้วสำลีจะมีรีวิวสินค้านะครับเป็นของสำลีเองเลยอ่าเป็นสินค้าเดี๋ยวจะไปอ่าเหมามานะไปรับมานะก็มาให้เพื่อนๆช่วยกันนะครับเขากล้องมานี่หน่อยลูกมา
ฮะ
นี่ลูกชายมาด้วยนะครับคือบางท่านบอกว่าบางท่านบอกว่าทำไมสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณยังไงลูกขอบคุณที่พี่เขามีโอนช่วยมาด้วยมีงานเข้ามาด้วยขอบคุณอ่ะ ยกมือขอบคุณ
ขอบคุณที่ให้ตังค์รักษาน้องหนูนะครับ ครับ
ครับผม ก็ อ่าเมื่อกี้ที่พูดค้างไว้นะครับ ถึงไหนนะป้าพูดอะไร <laughs> ลืมเลย
รีวิวรีวิว
อ่ารีวิวสินค้านะครับเดี๋ยวสำลีจะมีของตัวเองนะอาจจะเป็นกระเป๋า นะครับกระเป๋าพี่ๆผู้หญิงพี่ผู้ชายนาฬิกาหรือเสื้อผ้าอ่านะครับก็ยังไงฝากพี่ๆด้วยนะครับช่วยอุดหนุนนะครับแล้วก็พยายาม จะจะไม่ให้ลูกนะฮะขาดเรียนบ่อยนะครับ
ไปคุยกับผอ
วันนี้บางบางท่านบอกอ่าเนี่ยเรื่องนี้แหละครับที่กำลังจะบอกอธิบายว่า อ่าน้องข้าวสวยข้าวกล้องนะครับผอ.นะครับโรงเรียนจิงหมิงนะครับที่กบินทร์บุรี
เป็นโรงเรียน มูลนิธิเป็นโรง
มูลนิธินะครับไม่ใช่เอกชนนะโรงเรียนที่ลูกเรียนนะครับเป็นของมูลนิธิ นะครับตัวนะครับเขาเรียกว่าตัวกับต่างจังหวัดเขาเรียกว่าตัวนะครับเชียงหมิงจมสนี่คือเจียงหมิงนะครับเป็นโรงเรียนรัฐบาลเป็นโรงเรียนของตัวมูลนิธินะครับก็ผอ.นะผอ.ท่านได้ดูคลิปตัวที่สำลีระบายความในใจไปวันนั้นนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผอ.ก็เรียกไปคุยนะครับก่อนที่จะมาโชว์ที่นี่ผอ.ท่านก็ เข้าใจเข้าใจหัวอกความเป็นพ่อนะครับที่เราทำอะไรไปทำอะไร คลิปอะไรปล่อยไปนะครับผอ.ก็เลยนั่งคุยเขาก็มีการบอกว่าเออก็ยังไงก็พาลูกไปตรวจก่อนเรื่องสอบเสริมเนี่ยเป็นกรณีพิเศษให้น้องข้าวสวยกับน้องข้าวกล้องเพราะว่า อ่าผอ.เข้าใจว่าต้องบางงานค่าตัวไม่เยอะนะครับอาจจะได้ทิปมาช่วยพ่อ เก็บเล็กผสมน้อยอะไรเงี้ยนะผอ.ก็เลยผอ.ท่านก็ใจดีนะครับขอบคุณผอ.ด้วยนะครับขอบคุณมากที่ ให้น้องๆนะครับ ขาดเรียนบ่อยบ้างอะไรบ้างนะครับผอ.น่ารักมากวันนั้นได้คุยกันแล้วนะฮะยังไงก็พรุ่งนี้นะครับฝากด้วยพรุ่งนี้นะครับโรงพยาบาลพระรามเก้าเดี๋ยวเราเจอกัน ครับผม อะไรนะ
เรื่องรถ
โอเค แม่คือทุกอย่างสำลีจำอะไรเองไม่หมดหรอกนะฮะบางท่านบอกเอ้ย
เดี๋ยวจะหาเป็นผู้กำกับอีก
อ่าผู้กำกับนะอ่าผู้กำกับใช่ครับแฟนแฟนสำลีนะครับ คือสำลีเนี่ยเป็นคนที่สมาธิสั้นนะฮะจำอะไรน้อยมากนะฮะแฟนก็จะคอยเตือนคอยตักเตือนนะครับ ตอนนี้มือถ่ายคือแฟนผมนะครับเขาทำงานอยู่นะฮะอย่าไปว่านะ <laughs> อย่าไปว่าเขาเลยหัวอกคุณเป็นแม่นะครับหัวอกการที่ดูแลลูกๆนะครับช่วยกันเชื่อผมดิสักวันหนึ่งนะครับถ้าพี่ๆคนไหนมีลูกนะฮะจะรู้เลยว่าการที่เรารักเขาขนาดไหนเป็นห่วงเขาขนาดไหนไม่อยากให้เขาอดหรืออะไรนะฮะและพี่จะรู้เลยว่า ความเป็นแม่ความเป็นพ่อเป็นไง
เอาเรื่องรถ
นะครับโอเคและเรื่องเรื่องอีกเรื่องนึงอ่าสำลีฝากด้วยนะครับเรื่องรถยนต์อ่า ว่ากันผมเยอะแยะแต่ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็น อ่าคำที่สำลีเอามาปฏิบัติเอามาใช้นะครับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วนะครับก็ เอามาเป็นบทเรียนทบทวนตัวเรานะฮะรถนะครับ มันเก้าเดือนแล้วนะครับเป็นรถของน้องสาวแต่ในเมื่อสำลีเอามาใช้วันนี้ผมก็ขับมานะ เราก็ต้องช่วยเขาผ่อนถูกไหมครับทุกอย่างมันเป็นครอบครัวถึงเราไม่ได้เลือดเนื้อเชื้อไขแต่เราอยู่เป็นครอบครัวกันแล้ว อะไรเล็กๆน้อยๆเราช่วยกันถูกนะฮะ เล็กๆน้อยๆหรือว่าอ่ะอย่างสมมติว่าวันนี้สำลี สำลีมีน้อยอ่ะมีมีน้อยหรือมีมากสำลีก็ไปช่วยฝั่ง พ่อแม่ฝั่งน้องน้องยีนนะครับคือฝั่งภรรยา เราก็ช่วยได้ใช่ไหมครับฝั่งเราเราไม่มีเขาก็ช่วยอย่างเงี้ยส่วนเรื่องรถเนี่ย ชื่อนะครับเป็นของน้องสาวนะครับน้องน้องสาวคือน้องของแฟนนะครับเป็นชื่อของเขาเลยนะเกษณีคงสวัสดิ์นะครับ ก็วันนี้ก็เคลียร์แล้วนะผมเคลียร์หลายๆอย่างนะครับ ตัวสำลีก็สบายใจ ที่วันนี้ออกมามีงานนะครับมีคนให้โอกาสเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้ไปโชว์มาอ่า โยคะใช่ไหมครับ
โยคะบางกอก
โยคะโยคะบางกอกโอ้น่ารักน่ารักครูเอกน่ารักมากเลยนะขอขอบคุณครูเอกด้วยขอบคุณยังเผื่อ
คุณครูเอกครูเอก พี่พี่
ค่ะ
อ่าครูดูอยู่
ร่วมช่วยบริจาคมาด้วย
อ่าแล้วก็ครูเอกนะครับก็มีการสมทบทุนนะครับเพื่อที่จะเอาไปรักษา สำลีก็ได้ไปประกาศบนเวทีไปแล้วนะครับก็ถึงมันจะเป็นเงินที่ไม่มากไม่อะไรมากมายนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกพี่ๆทุกคนที่งานวันนี้ด้วยนะครับ และเงินทุกบาททุกตังค์จำคำสำลีไว้นะครับสำลีจะไม่ได้ใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ พรุ่งนี้ตรวจถึงแม้อาจจะเพราะพรุ่งนี้สำลียังไม่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่า อาจจะได้เอ็กซเรย์เลยไหมอาจจะได้ฉีดยาเลยไหมยังไม่รู้เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นการนับหนึ่งอ่าเขาเรียกอะไรนะแม่เขาเรียกอะไรนะ
เริ่มเริ่มใหม่เลยอะ
เริ่มใหม่ทุกอย่างครับเริ่มใหม่ทุกอย่างเลยก็
เริ่มตรวจ ทำประวัติใหม่
อ่าทำประวัติทำอะไรใหม่ก็อาจจะชีวิตน้อง ภายภาคหน้าอาจจะดีขึ้นนะครับเป็นคน คนของสังคมเป็นคนดีของนะสังคมรู้ป่ะลูกเป็นคนดีนะ
เราค่ะเขาจะมีงานเยอะๆฝากเบอร์ติดต่อจะได้เก็บตังค์
ได้ ครับผมก็สำลีนะครับขอบคุณนะโอกาสหลายๆอย่างนะครับยังไง พี่ๆท่านไหนนะครับยังดูอ่ายังอยากจะ อยากจะเอาสำลีไปโชว์กับลูกๆนะครับได้นะครับก็เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด สี่ สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สองนะครับ อีกทีนะครับศูนย์ แปด สี่ สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สองครับก็ติดต่อได้เลยครับงานบวชงานปีใหม่งานขึ้นบ้านไงงานแต่งงานอะไรจัดเลี้ยงสังสรรค์รุ่นอะไรได้หมดเลยนะครับการแสดงมายากลของสำลีก็ ค่อยๆครับ ที่สำลีเล่นซ้ำไปซ้ำมานะครับเพราะ ต้นทุนเราไม่มีซื้ออุปกรณ์แพงๆนะครับการเลื่อยตัวการเล่นนู่นเล่นนี่ใช้เงินเยอะสำลีพัฒนาไหมครับพยายามนะครับพยายามแกะจาก YouTube พยายามอะไรหลายอย่างพยายามถีบตัวเองพยายามอะไรเลยแต่ในเมื่ออ่าการแสดงที่สำลีเล่นอยู่นะครับ บางคณะเขาก็เล่นกันอยู่นะมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเหมือนเหมือนกันเพียงแต่แต่เราไปเล่นแต่ละจังหวัดเนี่ยจังหวัดนี้ก็ไม่เคยดูจังหวัดนี้ก็เคยดูอะไรเงี้ยเราก็หมุนเวียนไปแต่สักวันหนึ่งนะครับ อ่าสำลีพอจะมีงบมีทุนมีดุล
ให้เรื่องลูกผ่านไปด้วยดีก่อน
ตอนนี้คือเอาตรงนี้ก่อนเนาะเอาตรงนี้ก่อนเอาลูกลูกสาวให้ให้มันให้บาทไปก่อน ตอนนี้สำลีเริ่มเริ่มมีกำลังใจที่เยอะเริ่มยิ้มได้อ่ะพูดง่ายสำลียิ้มได้ขึ้นทุกวันนี้ มีแรงผลักมีแรงสู้นะครับตื่นมาเจอลูก ยิ้ม หลายอย่างนะหลายอย่างนะ ก็ทำให้สำลีมีแรงมีกำลังใจนะครับ ก็เอาเรื่องลูกก่อนอันดับแรก อย่างอื่นค่อยว่ากันนะครับ อ่าเรื่องแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับขอบคุณพี่ติ๊กยะลาพี่ติ๊กยะลานะครับพี่ติ๊กขอบคุณมากเลยที่อ่าให้สำลีไปจ่ายค่ารถรถมอเตอร์ไซค์นะไม่ใช่รถยนต์นะ รถมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์สำลีไปเอามาแล้วนะพี่พี่ติ๊กวันนั้นส่งส่งใบสลิปที่ไปเอาจากเต็นท์มาให้แล้วพี่ติ๊กน่ารักมากเลยอยู่ยะลาแต่ไม่เคยเห็นหน้ากันโอเค
ที่ขาดการติดต่อเพราะโทรศัพท์เสีย
อ่าขาดการติดต่อคือโทรศัพท์ของสำลีนะครับพี่ติ๊กครับมันขาดอ่าก็เลยมันพัง นะฮะทำกดอะไรไม่ได้เลยสำลีก็เลย อ่าไปเปลี่ยนใหม่แล้วก็ต้อง ลายใหม่อะไรใหม่ทุกอย่างนะครับข้อมูลเก่าๆหายหมดเลย ก็พรุ่งนี้ตื่นเต้นแทนลูกนะครับตื่นเต้นแทนลูกโดยที่น้ำพักน้ำแรงที่สำลีไปโชว์มานะครับ แล้วก็มีคนช่วยเหลือแล้วก็อีกคนนึงครับ ขอบคุณพี่ฮิมใช่ไหมฮะพี่ฮิมพี่ฮิมนะครับพี่ฮิมก็บินมาจากต่างประเทศเลยนะครับแล้วก็ไปหา หาพี่ฮิมใช่ไหมจำได้ไหม
ใช่ไหมอ่ะ
พี่ฮิมไง
เมื่อวานยังไงลูก
เมื่อวานไงลูก
เอ๊ะ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณพี่ฮิมนะพี่ฮิมอาจจะดูอยู่ พี่ฮิมนะครับก็มากับแฟนพี่ฮิมนะคนน่ารักมากเลยนะครับ
เขาก็ขอบคุณทุกๆคนเลย
ครับผมแล้วก็แล้วก็อีกหลายๆคนนะขอบคุณมากนะครับขอบคุณจากใจสำลีนะครับที่ ให้โอกาสให้เข้าใจความเป็น ความเป็นพ่อนะครับที่เรา พลาดพลั้งไปหรือทำอะไรไปนะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับจะทำให้สำลี มา ปรับใช้กับชีวิตนะครับ สำลีรู้ครับว่าภายภาคหน้าสำลีอาจจะ ไม่มีงานแล้วนะครับแต่สำลีก็จะ ขายของนะครับ พยายามคอยติดตามสำลีครับว่าสำลีไม่อยู่เฉยแน่สำลีจะใช้ทุกบาททุกตังค์ที่ไปโชว์มาที่มีคนช่วยเหลือมานะครับแต่หนูอยากจะอ่าสำลีอยากจะทำเป็นเรื่องๆไปก่อนเรื่องลูกเสร็จนะครับคือเรื่องหนี้สินอะไรเนี่ยมันก็เป็นบางส่วนแล้วนะครับหลุดหลุดไปเยอะเยอะเริ่มเยอะแล้วครับเริ่มมีมากแล้วนะครับตอนนี้ ใจจริงๆอ่ะอยากจะมีงานที่เยอะมีงานที่เยอะแล้วก็ช่วยช่วยเขาไป
จะได้รักษาต่อเนื่อง
จะได้รักษาอ่าถูกต้องครับแม่จะได้รักษาต่อเนื่องไม่ใช่อะไรครับเพราะว่าเคสเคสอาการแบบเนี้ยมันต้องเป็น นัดเป็นเดือนเดือนหรือสองเดือนสามเดือนครั้งแล้วแต่คุณหมอก็จะดูระยะวิจารณญาณว่าเอ็กซเรย์แล้วจะเป็นยังไงอะไรนะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้สำลีจะถ่ายตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลเลยนะครับคอยให้
แต่แต่ตอนคุยคุณหมอคงไม่ได้ถ่ายเพราะเขาไม่อนุญาต
นะ
ใช่
อ่า อาอาจจะเข้าไปห้องเนาะลูกลูกเข้าไปก็อาจจะป้าจะป้าแม่จะไม่ได้ถ่ายแล้วนะครับ
เพื่อนๆว่างๆก็เข้าไปได้
โอเคครับผมก่อนจากไปอยากพูดอะไรไหมลูก อยากขอพูดอะไรอีกไหม
ไม่รู้นะ
นะฮะก็คนนี้ก็เรียนเรียนใช้ได้เรียนพอใช้ได้นะครับก็พยายาม พยายามนะลูกพยายามมาตั้งใจเรียนให้สูงๆ
บอกจะเอาเกรดอะไรให้ป๊า
เอาเกรดอะไรให้ป่ะ
เอาเกรดสี่กับเกรดสาม
โอ้โหเกรดสี่เกรดสาม ก็ทำให้ได้แล้วกันนะฮะ คือที่ป้าบอกพยายามป้าจะสอนเวลาป้าไปส่งโรงเรียนป้าจะพูดอะไร
เรียนตั้งใจเรียน
ผมจะบอกทุกครั้งลูกเลยนะว่าตั้งใจเรียน ตอนนี้ลูกมีโอกาสลูกตั้งใจเรียนให้มากที่สุด หนูจะเป็นอะไรก็ช่าง ตอนนี้มีโอกาสผมจะสอนอย่างนี้นะครับเพราะว่าประสบการณ์ที่เราผ่านมานะครับที่เราเรียนไม่จบมั่งอะไรมั่งนะครับ สมัยวัยรุ่นมีเกเรบ้างทุกนะวัยรุ่นนะครับเคยพลาดพลั้งไปนะครับแล้วก็เอาตรงนั้นมา อ่ามาปรับมาปรับสอนลูกนะครับ ครับผมก็เรื่องเรื่องทั้งหมดก็ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้นะครับยังไงพี่พี่คนไหนนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะลูกนะใครอยากจะไปเจอน้องข้าวสวยให้กำลังใจนะฮะ ไปได้เลยครับโรงพยาบาลพระรามเก้าแปดโมงเช้า เจอหนู เพราะตอนนี้อยู่กรุงเทพแล้วครับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
กลัวตอนนี้กลัว
ตอนนี้กลัวกลัวป่ะ
คือ
โอ้ยหมอยังไม่ผ่าหรอกลูกผ่าก็ ให้หมอเช็คก่อนอาการเป็นยังไงอะไรเนาะ โอเคงั้น สำลีน้อง
ข้าวสวย
ข้าวสวยน้อง
ข้าวกล้อง
โอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายลูก
บาย
ไลฟ์สดป่ะแม่
ยังไม่เสร็จยัง
อันนี้แม่ทำไม
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ